ผมขอ
กล้องหน้ารถกล้องหน้ารถ กล้องหน้ารถด้วย
มาไวแล้ว
เดี๋ยวโบกมือหน่อยโสโตโสโต อันนี้กล้องกล้องหน้าผมโสโต โส
กาญจนบุรีสู้สู้
ถ่ายเป็นวิดีโอเป็นหนัง
จะลองขึ้นไง
หมดแรงแล้ว อย่าทิ้งยาอยู่นะ ลองห้ามทิ้งยาอยู่นะ
ซ้ายไปขวานี่ โซอะอะ โซอะอะ โซอะ
เส้นกัน เขาจะให้เราหยุดรอก่อนปกติหยุดรอเนี่ยเขาก็จะสวดมนต์กันนะครับนั่งสมาธิกันนะครับ แต่วันนี้ อ้าว ต้องนั่งไหม มานั่งครับ นั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งนั่งนั่ง
Sit down sit down
อันนี้มันเป็นเรื่องของเวรกรรมแต่ละคนไม่เหมือนกัน เอาข้างหน้า ข้างหน้าครับอย่าคุยกันนั่งลง นั่งลงอย่ายุ่งเยอะนะเดี๋ยวจะขี่นะครับ
เตรียมตัวและสีนะครับพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไปดูต้นน้ำ
ขึ้นไหวป่ะขึ้นไหวก็ขึ้น ขึ้นไหวขึ้นไหวก็ขึ้นไปเลยครับ ไม่ไหวก็ไม่เป็นไร
กาญจนบุรีนะครับกาญจนบุรี
ชอบนะเฮ้ยนี่มันบุกมันจะเจ็บ
ต้นอาหารพยายามเปล่งพลังออกมา อาอาให้มันราคาปากกว้าง โอ้อาอา นะ ใกล้แล้วครับในศาลาที่หลวงพ่อ
ดอยสุเทพนะคะ
ตรงนี้นะ
ถึงแล้ว ถ้าไปจริงก็คือหยุดครั้งแรกของเรานะ
อ้าวเสียงน้อยเดียว
เราถึงแล้วไง
สองกิโล ถามแค่ไม่ทันแล้วเนี่ย
เทพเทพเทพ
อาจจะไม่
เป็นไงครับ
เอากาญจนบุรีขอเสียงหน่อยนะครับเมืองกาญขอเสียงหน่อย ซาโซโต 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 แบบนี้แหละนะ
รอมันเซฟยังไม่รู้เรื่องเลย ทำอะไรไม่มีเหงื่อเลยเนี่ย
ดังๆนะครับเมืองกาญเลย
เออ มีลมพัด
อ่ะเซ่อเซ่อเซ่อ เซ่อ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  สะเซ่อเตอ สะเซ่อเตอ เซ่ออะอะ สะเซ่อเตอ สะเซ่อเตอ
เอาปรบมือให้แม่ครัวหน่อยเร็วปรบมือให้แม่ครัวหน่อยเร็ว เอาจนได้ เราขึ้นดอยได้ทุกวันนี่เพราะแม่ครัวใหญ่นี่
เรายังมีเวลาเหลืออีกเดือนกว่าๆฟิตร่างกายทันนะครับ หนึ่งในสามแค่หนึ่งในสี่เท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมร่างกายให้ดีครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างครับ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปข้างล่างครับเจอข้างล่างเลยเชิญครับ
ใช้ได้ใช้ได้ที่สูงขึ้น
ตื่นใจไหมพี่เลี้ยงไหวป่ะ ไหวแน่
สมยงอยู่ฐานเทพมีใช่ป่ะ
จ้า
ไหวป่ะสมยง
นี่มีสมุนไพรติดตัว
อย่าดมอย่าลมอย่าหมอง ลงลงต้องระวังนะเข่า
เฮ้ยตรงนี้เป็นน้ำตกเหรอ
น้ำพุพุลางไงน้ำพุไงน้ำพุมันพุออกมาเนี่ย เฮ้ยแล้วมันไหล ก็ไหลลงไปนี่ ล่างลงไปออกมาเนี่ย หน้าแรงก็แห้ง ลงเลยจ้า ลงเลย
เราไหวนะ สำเร็จ สำเร็จแล้วหนึ่งขั้น แต่ว่าแค่หนึ่งในสี่เอง
ตายหมด แบกเป้เดินนี่ได้สนามกีฬาก็ได้เดินไป
แต่มันก็เออก็ได้
เดินกำลังขาเดินสมมติอยู่บ้านใกล้ๆกี่บัวก็เดินกี่บัวได้
เดินกี่บัวก็ได้นะ